มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม
เหมือนที่ฟ้าเราส่งแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำถาม
มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไร
เกิดแก่เจ็บตายสา
ในโลกนี้
วนเวียนจนเห็นความเป็นไป
ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ
ทุกข์สุขกำเนิดนั้นเสถียรสถานตั้ง
ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน
บานแตกสลายดับสิ้นไปไม่
ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ
คง
บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งด
เจิดจ้าชายสมบัติ
ี
ทิ้งทุกสิ่งมาเข้ามาดม
วันนี้เรามีธรรมะ
ทิ้งอบายแห่งไตลง
เรามาพบพระศึกษาชีวี
ทุกขเวทนา
ชีวิตเราจะได้เปรมปรี
จงอยู่
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา ธรรมจารีสุขังเสติ อัสมิงโลเกปรัมหิจะ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ธัมโมหะเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้ว ย่อมนำความสุขมาให้ ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน วันนี้เป็นวันศีลเป็นวันพระ เป็นวันสำคัญของเราชาวพุทธ เป็นวันที่เราจะต้อง ทำบุญกุศล สร้างบุญสร้างบารมีเป็นกรณีพิเศษ เพื่อชีวิตเรา จะได้ดีงามก้าวหน้าต่อไป แน่นอนที่สุด ถ้าเราทำความดี ถ้าเราสร้างบุญสร้างกุศลอยู่เรื่อยๆ บุญกุศลคุณงามความดีนั้นก็จะส่งเสริมให้เรา มีความเจริญ มีความก้าวหน้า มีความสุขในชีวิต มีความสงบสุขในชีวิต ส่วนถ้าใครทำบาป ทำความชั่ว ก็จะได้รับผลแห่งความชั่ว คือความทุกข์ ความเดือดร้อนใจ เรียกว่าเกิดเป็น เปรต เป็นอสุรกาย เป็นสัตว์นรกทันทีเลย อะไรเกิด คือใจเรานั่นแหละ ใจเราเกิดเป็นสัตว์นรก เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เกิดเป็นเปรต เป็นอสุรกาย ในเวลาที่เราทำบาป ทำความชั่ว มันก็เกิดในอบายทันที ทำให้ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนทันที ไม่ต้องรอให้ถึงว่าตายไปแล้วค่อยไปเกิด เพราะฉะนั้นเรื่องความดีความชั่วมันมีผลแตกต่างกัน พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสไว้อยู่แล้ว เราทั้งหลายก็ใช้ปัญญาพินิจพิจารณา วันวันหนึ่งเราได้ทำความดี ไว้นานสักเท่าไหร่ ได้ทำความชั่วนานสักเท่าไหร่ ที่สำคัญก็คือประคับประคองจิตใจเราให้มั่นคง อยู่ในคุณงามความดีตลอดใจเราจะได้เป็นสุขจะได้มีความสุขสงบเย็น คนฉลาดผู้เป็นบัณฑิตจะพยายาม ทำบุญทำกุศลสร้างความดีอยู่ตลอด อะไรที่จะเป็นคุณงามความดีอะไรที่จะเป็นประโยชน์เกิดขึ้นแก่ตัวเองแก่หมู่แก่คณะ ก็จะพยายามทำอยู่เรื่อยๆจะไม่ปล่อย วันเวลาให้เปล่าโดยประโยชน์ ในครั้งพุทธกาล มีบุตรของพราหมณ์เข้ามาบวช บุตรของพราหมณ์ท่านนี้เนี่ยเป็นเมื่อบวชเข้ามาแล้วก็เป็นพระหนุ่มเป็นพระใหม่ แต่ว่ามีใจเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา เมื่อบวชเข้ามาแล้วก็ไม่ได้เช้าเอนเพลนอนบ่ายพักผ่อนค่ำจำวัด ดึกสงัด เล่นแชทเล่นไลน์อะไรอย่างนั้นไม่ได้ปฏิบัติตัวอย่างนั้นแต่ว่า ปฏิบัติอยู่ในศีลอยู่ในธรรม ตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแท้จริงและที่สำคัญก็คือทำกิจทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ได้รับมอบหมายให้ดูแลให้อุปถากครูบาอาจารย์ก็จะดูแล ตั้งน้ำใช้น้ำชั้นซักจีวร กวาดถู กุฏิของครูบาอาจารย์ให้เรียบร้อย พอทำกิจวัตร อุปัชฌาย์อาจารย์เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็มองเห็นว่าลานวัดมันมีใบไม้ก็กวาดลานวัดกวาดทางเดินจงกรมเอาน้ำใช้น้ำฉันไปตั้งไว้ ให้พระได้ฉันได้ดื่ม เอาน้ำดื่มเนี่ยไปตั้งไว้ตามธรรมศาลาให้ญาติโยมได้ดื่ม ญาติโยมก็ประทับใจ นะพระสงฆ์องค์เณรทั้งหลายก็ประทับใจ เราทั้งหลายนี่ได้อาศัยบุญบารมีของพระหนุ่มในการได้ดื่มได้ใช้น้ำดื่มน้ำใช้ต่างๆญาติโยมทั้งหลายก็ประทับใจพระหนุ่มรูปนี้ เอา น้ำมาคอยอำนวยความสะดวกให้กับเราตลอดเรามาฟังเทศน์ฟังธรรม ก็ทำให้เราได้มีความสะดวก เวลาหิวน้ำก็ได้ดื่มญาติโยมเหล่านั้น มองเห็นอุปการะคุณของพระหนุ่มก็พากันเอาอาหารหวานข้าวมาถวาย อยู่เรื่อยๆจนมากมายขึ้นกลายเป็นนิตยภัต นิตยภัตคือภัตที่ประจำพระสงฆ์องค์เณรรูปอื่นก็พลอยได้ฉันไปด้วย ที่วัดก็ไม่มีความลำบากขาดแคลนเรื่องอาหารการอยู่การฉัน การอยู่การฉันเต็มตลอดมีญาติมีโยมเพราะอาศัยบารมีของพระหนุ่มไม่ใช่บารมีอะไรแต่ว่าบารมีคุณงามความดีที่ท่านทำกิจวัตรนั่นแหละแต่ว่าทำอยู่อย่าง ต่อเนื่องตั้งน้ำใช้น้ำฉันกวาดวัดกวาดว่าไม่ได้คิดว่าไม่ใช่หน้าที่ของเราแต่เห็นว่าอะไรที่เป็นประโยชน์ท่านก็ทำทันทีเลย พระทั้งหลายก็นำไปคุยกันในธรรมศาลาว่า เราทั้งหลายได้อยู่อย่างสงบสุขสะดวกสบายในการประพฤติปฏิบัติธรรมไม่ลำบากเรื่องน้ำฉันน้ำอะไรต่างๆนี่น้ำใช้ด้วยและก็มีภัตตาหารฉันอย่างเหลือเฟือ ไม่ต้องกังวลก็เพราะอาศัยบารมีของพระหนุ่ม พระหนุ่มนี่สุดยอดสุดยอดท่านเป็นผู้ฉลาดพยายามทำคุณงามความดีอยู่เรื่อยๆพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จมา ได้ยินพระท่านคุยกันก็ ปรารภบอกว่าภิกษุทั้งหลายไม่ใช่เฉพาะเวลานี้การนี้เท่านั้น ที่เราทั้งหลายได้อาศัยบารมีได้อาศัยคุณงามความดีของพระหนุ่ม ในครั้งอดีตกาลก็ได้อาศัยเหมือนกัน เมื่อท่านทั้งหลาย เกิดบวชเป็นฤาษีนี่ก็ได้อาศัยบารมีของฤาษีหนุ่มเหมือนกัน พระองค์ก็ได้เล่าอัมพชาดกให้ฟัง อัมพชาดกว่าเมื่อหลายพันปีมาแล้ว บรรดา คนที่เขาเบื่อหน่ายทางโลกก็พากันไปบวชไปบวชเรียกว่าเป็นฤาษีเป็นดาบส เมื่อไปบวชแล้วก็มีคนศรัทธาเลื่อมใสไปบวชด้วยเป็นจำนวนมาก ในดาบสเหล่านั้นอุทิจจะดาบสเป็นหัวหน้าเพื่อนก็นำ เรียกว่าเป็นหัวหน้าเป็นอาจารย์ก็พาดาบสหนุ่มทั้งหลายเนี่ยพากันประพฤติปฏิบัติธรรมต่อมามันเกิดแห้งแล้ง ลำบากเรื่องน้ำเรื่องผลไม้รากไม้อุทิจจดาบสก็สั่งสอน ลูกศิษย์บอกว่าให้มีความประหยัดเรื่องน้ำเรื่อง ผลไม้รากไม้เรื่องอาหารต่างๆให้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน อย่ากินคนเดียวอย่าใช้คนเดียว ให้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันนะ ก็มีดาบสหนุ่ม คนหนึ่งก็ได้ฟังคำพูดคำจาของอาจารย์แล้วก็พยายามปฏิบัติ นะ เมื่อถึงฤดูแล้งเนี่ยฤดูแล้งมันยาวนานช่วงนั้นฤดูนั้นอากาศก็ร้อนด้วย บรรดาสัตว์ต่างๆก็ลำบากด้วยน้ำเพราะว่าตามลำธารตามห้วยตามหนอง น้ำมันแห้งหมด ก็หิวโหยอ่อนเรี่ยวอ่อนแรงไม่รู้จะทำยังไง ก็เดินมาเดินจะออกป่าไปดาบสหนุ่มเห็นก็สงสารก็เลยคิดว่าเราน่าจะหารางไม้หาต้นไม้มาทำรางแล้วก็เอาน้ำมาตักใส่ให้สัตว์ทั้งหลายมาดื่ม ก็คิดแล้วก็ไปหาต้นไม้มาเจาะเป็นรางแล้วก็หิ้วน้ำอยู่ที่บ่อหลังอาสมมาเทใส่พวกสัตว์ต่างๆเห็นก็พากันมาดื่มมากิน ด้วยความสุขใจด้วยความสบายใจ ทีนี้สัตว์มันมากินน้ำมากเข้านี่ดาบสหนุ่มนี่ต้องตักน้ำอยู่ตลอดเวลาเลยต้องตักน้ำหลายวันมาก็เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าไม่มีเวลาไปหาผลไม้รากไม้มาฉัน ก็เหนื่อยเมื่อยล้านะก็ตักน้ำช้าบ้างนะเหนื่อยแล้วก็ร่างกายอ่อนเพลีย พวกสัตว์ทั้งหลายเห็นเช่นนั้นก็มีความกตัญญูรู้คุณของดาบสหนุ่ม ก็ประชุมกันบอกว่าเราจะช่วย ดาบสหนุ่มนี้ได้อย่างไรเพราะว่าท่านมีอุปการะคุณต่อเรามาก ตักน้ำมาใส่รางให้เราได้ดื่มได้กิน พวกสัตว์ต่างๆก็ช่วยกันคิดว่าจะทำยังไง ก็เลยตกลงกันว่าสัตว์ทุกตัวนี่เวลาออกมาดื่มน้ำให้เอาผลหมากรากไม้มาด้วยคนละลูกสองลูกตามแต่กำลังของตัวเองที่จะเอามาได้ ต้นก็ตกลงกันอย่างนั้นพวกสัตว์ต่างๆก็พากันแบกผลหมากรากไม้อุ้มผลหมากรากไม้มากองไว้ที่อาสม ของดาบสหนุ่ม เรียกว่าวันหนึ่งหนึ่งเนี่ยมีผลหมากรากไม้มากถึง2 เกวียนครึ่งนะ2 เกวียนครึ่งเลย2 รถครึ่ง ผลหมากรากไม้พวกดาบสอื่นๆก็พลอยได้ฉันไปด้วยได้ฉันกับดาบสหนุ่มก็ไม่ลำบากเรื่องอาหารการอยู่การกินสัตว์ทั้งหลายก็มีความสุขได้ดื่มน้ำปีนั้นก็ผ่านพ้นไปด้วยดีแล้วก็ ดาบสหนุ่มก็ยังปฏิบัติอยู่อย่างนั้นตลอดพวกสัตว์ต่างๆก็มาดื่มมากินเอาผลหมากรากไม้มาให้ พวกดาบสทั้งหลายก็ไม่ลำบากด้วยอาหารหวานคาวผลหมากรากไม้เนี่ย ก็คุยกันว่าพวกเรานี่ได้อาศัยบารมีของดาบสหนุ่มเราจึงรอดปลอดภัย นะอาจารย์ผู้เป็นอาจารย์ ดาบสผู้เป็นอาจารย์อุทิจจะดาบสก็บอกว่านี่แหละเห็นไหมถ้าเรา มีความฉลาดสามารถก็จะไม่นิ่งดูดายเวลาเกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆขึ้นก็จะช่วยเหลือกันอะไรที่เป็นประโยชน์ก็ทำคนฉลาดเนี่ยจะมีความพยายามในการทำความดีอยู่ตลอดเนี่ยนี่เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าก็สรุปว่าอุทิจจะดาบสก็คือเราตถาคตส่วนดาบสหนุ่มนั้นก็คือภิกษุหนุ่มนะภิกษุหนุ่มในบัดนี้พวกสัตว์สาวาสิ่งสัตว์สาทั้งหลายนี่ก็คือ บรรดาพุทธบริษัททั้งหลายนั่นเองนั่นเห็นไหมญาติโยมสาธุชนทั้งหลายคนเราถ้าเราอยู่ด้วยกัน ไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ ถ้า เราทำกิจทำหน้าที่ของเรา เกินเรียกว่าทำมากเกินกว่าที่ได้รับมอบหมายเราเห็นอะไรที่เป็นประโยชน์แล้วก็ทำ อยู่ในครอบครัวก็เช่นเดียวกันอยู่ในครอบครัวพ่อแม่มอบหมายให้ลูกคนนั้นทำกวาดบ้านคนนี้ เก็บผักคนนี้ซักเสื้อซักผ้าแต่ถ้าอะไรที่ไม่เรียบร้อยช่วยกันทำ ช่วยกันทำท่านเรียกว่าช่วยกันแบกช่วยกันหามมันก็จะเสร็จเรียบร้อยประโยชน์ก็จะเกิดขึ้นในสังคมเรายิ่งสังคมเราทุกวันนี้มีความเห็นแก่ตัวกันมากยิ่งขึ้น ไม่ได้พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ต่างคนต่างคิดว่าฉันอยู่คนเดียวในโลกนี้ได้จริงไม่ใช่อย่างนั้นมนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมเราต้องอาศัยพึ่งพาซึ่งกันและกัน ถ้าแต่ละคนมีความคิดสักนิด มีความคิดสักนิดมีความคิดสักหน่อยว่าอะไรที่เราควรจะทำประโยชน์ในวันนี้ อะไรที่เราจะทำความดีในวันนี้ความดีอะไรที่เราควรจะทำเราแล้วก็เราก็ช่วยกันทำไป เดินไปเห็นขยะก็เก็บบ้าง เห็นอะไรไปวัดไปวาเนี่ยเห็นไฟมันเปิดไว้เห็นห้องน้ำไม่สะอาดเราก็ปิดไฟเสียแล้วก็ล้างห้องน้ำห้องท่าทุกคนก็จะได้ใช้ด้วยความสุขใจด้วยความสบายใจเพราะฉะนั้นบุคคลผู้ฉลาดก็จะได้รับบุญกุศลได้รับประโยชน์จากการบำเพ็ญคุณงามความดีอยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นให้เราคิดพิจารณาเราไปไหนมาไหนนี่ไม่ว่าจะเป็นที่สาธารณะที่อะไรก็แล้วต่างๆก็แล้วแต่ให้เราทำประโยชน์อยู่เรื่อยทำความดีอยู่เรื่อยๆอย่าไปสร้างความรำคาญให้กับคนอื่นอย่าไปเป็นภาระให้กับคนอื่นเหมือนกับที่เราวิพากษ์วิจารณ์นักท่องเที่ยวที่มาประเทศของเราว่าไม่มีระเบียบอย่างนั้นอย่างนี้สกปรกนี่คนไทยเราก็เจอวิจารณ์แล้วนะที่ประเทศญี่ปุ่นที่ญี่ปุ่นถือว่าเขาเป็นประเทศที่มีระเบียบมีวินัยมีมารยาทเราก็ไปเอะอะโวยวายไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบเขา เราเรียกว่าเราความตามใจของเราเนี่ยไม่รู้จักรักษากิริยามารยาท ไม่รู้จักในการที่จะปฏิบัติตามกฎระเบียบเราก็ถูกตำหนิมานี่เพราะฉะนั้นเราอยู่ในสังคมต้องยอมรับกฎระเบียบกฎกติกาต่างๆที่วางไว้และก็ปฏิบัติอย่างถูกต้องสังคมเราก็จะมีความสุขสงบเย็นตลอดไปเพราะอาศัยร่วมรักสามัคคีร่วมแรงร่วมใจกันบำเพ็ญประโยชน์สร้างคุณงามความดีผลแห่งคุณงามความดีนั้นก็จะทำให้สังคมเราชีวิตเรามีความเจริญรุ่งเรืองตลอดไปธรรมะสวัสดีเจริญพร